สวัสดีพี่น้องทุกคน วันนี้ก็จะพาพี่น้องออกมาใส่เบ็ดใส่ขอคือเก่าแหละ ใส่เสร็จแล้วพี่น้อง ใส่มาแล้วแหละ กี่ตัวดูนี่ เดี๋ยวเอาออกให้ดู ใส่เสร็จแล้วเดินกลับมาเนี่ย มืดพอดี ก็เดี๋ยวใส่งามๆ ตัวหนึ่ง นี่ ตัวแรก หนึ่ง สอง สาม รุ่นไอ้ป๊อก สี่ ห้า เตี้ยงไปแล้ว หกตัว หมดยังไม่รู้ หมดแล้วพี่น้อง หกตัว เดินกลับมาเนี่ย เกี่ยวหมด ทุกดีโพดนะ หมายกับหมายเก่าแล้วพี่น้อง ไก่เขานั่งนอนนี่แหละ บรรยากาศกัน เกือบมืดเลยพี่น้อง ใส่เบ็ดมาเย็นเกิน เกือบ 5 โมงใส่เบ็ด อ่ะ เดี๋ยวติดเขียดก็เบิดแล้ว จะได้หาเขียดก่อน กินข้าวก่อนนะ เดี๋ยวหาเขียดพี่น้อง คอยติดตามตอนยามก็แล้วกัน ไปพี่น้อง ออกยามเบ็ดกัน จะต้องมีแต้มไหม ไปหาเหยื่อมาเพิ่งได้นะนี่ พอไม่พอไปรุ่น จะมีแต้มไหมวันนี้ นี่ก็ได้มาแล้ว ห้าแต้ม หกแต้ม หน่อยๆ ยามมันรอบแรก มีแต้มไหม สามสี่หลังพี่น้อง คันนี้มีอาการหยอบหยอบอยู่ หาแล้ว แต้มแรกมาแล้ว งามอยู่ ขึ้นมา ขึ้นมา เดี๋ยวจะหลุด งามอยู่ แต้มงามๆ แต้มสวยๆ มาแล้ว ซ้ำหมายก็พอมีแต้มอยู่ มาหลายหลังแล้วพี่น้อง เห็นตัวเดียวจังนองอยู่นะ นี่ก็เหยื่อหมด เหยื่อหมดดีจริงๆ อยากเป็นเหยื่อกันพี่น้อง ไหนก็เงียบ คันนี้เสียงดิ้น ยังไง โอ้ มีตัวอยู่พี่น้อง เห็นตัวแล้ว โอ้ย ตัวที่สอง ก็จะตามเห็น นี่ต้องพี่น้อง พี่น้องเนาะ ขาโจะโละนั่นแหละ ขออนุญาตปลดก่อนพี่น้อง อยู่ในน้ำ พี่น้อง เจอแล้ว เจอแล้ว ตัวที่สาม เหมือนจะไม่มีแต้มให้เห็นอีกแล้ว พี่น้อง พี่น้องเนาะ ขึ้นมาแล้ว สวยๆ ตัวนี้ มาอีกแต้มพี่น้อง สวยๆ แต้มนี่แต้มสวยๆ ตัวไปมันดำก็ลงดิน มันกระดุกกระดิกเลยอะ ตายไปแล้วมั้ง เดี๋ยวไปยัง ฮึด สวยๆ อีกแล้วแต้ม สวัสดีพี่น้องตอนเช้า โอ้ เช้าตอนนี้ 6 โมงกว่าได้แล้วนี่ ฝนฟ้าฝนมืดตึ๊บมันตกตลอดเลยพี่น้องเอ้ย น้ำก็จะหลักลำลำเนี่ย ไหลคือเอาเนี่ยลำลำเนี่ย ถ่ายพี่น้องได้เลยรู้นี่ ตกแรงอีกแล้ว นั่งรอมันหยุดก็ไม่หยุดเลยนะ จะถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างแล้วพี่น้องเนาะ ฝนตกแรงโพดนี่ เก็บเบ็ดก่อน เจอแล้วพี่น้อง เจอแล้ว ตัวกระติดเดียว ดึงเบ็ดจะไม่ลง เอา แต้มแรกแหกหมาน เช้า ตัวที่สามแล้ว นอนอยู่กลางคันนาเนี่ย อะไรขาบมันมากินด้วยนี่ เก็บไปมันก็กินไม่ได้นะ เอา เก็บมันพี่น้อง คันไหนก็แล้ว คันไหนก็แล้วพี่น้อง รถคันไหนดูก้มลงงงอยู่ มีตัวอีกนี่ ลักษณะยังเงียบกริบนี่ ดึงไปเฉย ถัดมาพี่น้อง เบ็ดคันนี้ด้วย ตัวนี้เป็นปลาไหล เห็นตัวแล้วพี่น้อง เหลืองๆ นั่น ขออนุญาตเก็บก่อนพี่น้อง ก็จะพันคักพันแน่แท้ ขาดต่ำเบ็ด เอา ใหญ่อยู่พี่น้อง ตัวใหญ่อยู่ เอา เก็บ น้อง ดูเบ็ดคันนี้ดู ปลาหรือแหลกหมดเลยนะ นาน ปลาไหลใหญ่พี่น้อง ปะโถ เจออีกแล้วเช้านึง คืนกับตัว เช้าตัว แต้มพี่น้อง เอาขึ้นมากมันกลัวจะหลุด ข้างนี้มีแต้มพี่น้อง หลังนี่มีแต้มแล้ว เนี่ยข้างขาวปนๆ อยู่นั่นเนาะ เอาขึ้นให้ดู อื้อ ไม่ใหญ่ดอก คือนี่ต่างหาก มองไปข้างหน้าครับ ข้างหน้ามีอาการพี่น้อง หยาบหยาบอยู่ ตัวน้อยตัวใหญ่เท่านั้น ดู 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 ดูแอคชั่น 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 ขออนุญาตเอาขึ้นก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจะหลุด นี่คือก้มคักแท้พี่น้อง อะไรมันกินนี่ คือไม่เห็นตัว เหยื่อลูกข้างบนนะ อ้าว ใช่ นี่พี่น้อง ก็สวยอยู่ เอา สุดท้าย ท้ายสุด อ้าว ท้ายสุดก็ยังมีแต้มอยู่พี่น้อง เอา ท้ายสุดก็ยังมีแต้มอยู่ ไม่ใหญ่ นับแต้มหมดวันนี้ เยอะเนาะ สรุปผลงานพี่น้อง นี่ของเมื่อคืนนี่ คืน หลายตัวอยู่ นี่ตอนเช้า ก็ประมาณ 10 กว่าตัว ก็จะได้จบคลิปไว้แค่นี้พี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยพี่น้อง เช้านี้ก็จะได้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ